กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน เออมื้อนี้มาพบมาพบกับลุงเปรมคือในคลิปนี้คือว่าลุงเปรมอี เฮ็ดท่อระบายน้ำเครื่องซักผ้า เออให้มัน ต่อท่อลงไป ออกไปนอกบ้านคันหาปล่อยทีนี้มันก็ไหล มันเป็นสำเชอะสะมันแซะเบิดเฮ็ดหยังก็บ่สะดวกไป มา มาเบิ่งบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังมันก็แซะ ลุงเปรมก็เลยว่าหาวิธีต่อ ท่อสองนิ้วระบายน้ำซักผ้าเครื่องซักผ้าเนี่ย ไปลงสู่ท่อเมนใหญ่ท่อเมนใหญ่สามนิ้วของลุงเปรมไปต่อลงไป นอกบ้านลงไปท่อ ล้างถ้วยล้างจานท่อ ชะล้าง แล้วก็ท่อซักผ้า ก็เบิ่งไปนำกันครับแค่นี้ครับ อ๋อวงนี้แต่มันแตะ ไปคิดต่อลงไปที่พักน้ำ พักน้ำลงไป ปุ๊บ อาจจะพัก ชิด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  น้ำแตะหน้าบานแตะล่างบานก็แตะ หาวิธี ทำพัฒนาบ้าน ให้มันดูดี ให้มันน้ำพักพาเข้าไป น้ำสภาพให้ลงท่อไป สบายเลยนะ เออ อาเกาะดูว่า อาเกาะดูถึงตรงตรง เออ ติดบ่ติดบ่ เอาเราไปเปิดน้ำทิ้ง น้ำเขียนไฟฟ้ามาให้ดูเปิดสุดเลย เปิดทิ้งมาลด ลองลอง โอ้
เละเพิ่มเพิ่มแล้วยังฟ้าได้
อ้าวขึ้นไปเลย ล็อกแล้ว ก็เดี๋ยวก่อน ดี อ่าวันนี้ก็มาเกไล่ลงท่อนี่เลยไปนะ ลง นี้ วันนี้ลงท่อน้ำพักนี้ ท่อน้ำพักมันก็สะดวกสบายไปเลย วันนี้วูนอันทีเลละ แชะนั้นต่อไปนี้มันก็บ่แชะแล้วนะ เมื่อใดก็บุกขี้ตม แชะมาโอ้บ่เป็นตาจักหน่อย อืมมันนี่ก็สบายแล้วไปเลย ลุงเปรมก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะลุงเจมก็ขอจบคลิปแค่แค่นี้นะก่อน คลิปหน้าก็พอกับลุงเปรมใหม่ เออ คลิปเลี้ยงปูเลี้ยงปลา เออมื้อเช้านี่ก็เอาปลาไหลมาปล่อยได้แล้ว ได้ปลาไหลมาปล่อยแล้ว สั่งมาปล่อยมาเลี้ยงลุงเปรมเลี้ยงปลา ไหล อ่ะก็จบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ